เวลานี้เราก็แวะนะคะ แวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ที่อยุธยา อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านดังอยุธยานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านดังอยุธยา นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือหมูสะเต๊ะ ต้มเล้งขนมถ้วย เราก็แวะมาทุกครั้งนะคะ นี่นี่นี่ชอบกินผัดไทยที่นี่